สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพานานะไปซื้อของเล่น ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ ระหว่างเดินทางก็ดูคลิปเก่าตัวเองไปก่อน มาแล้วไปแล้วไปแล้วไปจะถึงแล้ว นี่เราก็มาถึงที่งานแล้วนะคะ เป็นงานคลองเตยแฟร์ นี
Hello, man.
่
Hello.
นะนะ นะตัวอะไรอ่ะ
ได้ครับ
แล้วก็ตาย ใส่นะ
ไม่ชื่อบอลเนี่ย
ใส่เสื้อนักนักบอลด้วย ใส่เสื้อเอ็มด้วย นี่มาแล้วมาแล้ว ดูเจ๊เดี๋ยวมันล้ม อื
เอ้ย
มเก่งอ่ะ
มันจะกินมันจะกินแล้ว
เออนะนะเก่งนะนะเก่ง
นี่นะนี่แล้ว
เออมัน น้องหิว น้องหิว
เฮ้ย
กระต่ายกินแครอท กระต่ายกินแครอท
เฮ้ย
ให้ตัวเดิมหรือเปล่า กินอยู่ตัวเดียว
อุ้ย เรียบร้อย
หมดแล้ว ไปที่อื่นกันต่อ อืมของเล่นเยอะแยะเลย ไม่มีใครเล่นเลย นานะมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปทางนู้นก่อน ของเล่นนานะอยู่ไหนนะ เจอแล้วนั่นไง เอ บี ซี ทอยราคาถูกนานะนำไปแล้ว เดินนำเลย อันนี้อะไรนี่หมูกระทะ อันนี้หมูกระทะอันนี้ ตุ๊กตา Care Bear Care Bear โอ้ยถ้าพี่มีมานี่ถูกใจพี่มีเลย Care Bear อันนี้ไดโนเสาร์ มอไซค์ แล้วเท่าไหร่อ่ะ เก้าสิบเก้าบาท อืม โหน่ารักอ่ะ อันนี้เหมือนคลิกเลยอ่ะ นั่งแล้ว ก็คือนั่งแล้วนะไม่ไปไหนแล้ว นะนะรถอะไร รถขนดินวันนี้รถเคน รถเคน โอ้โห
มันจิ้นมากเลยอ่ะ
รถก็ซิล่า ไฟ เกมรับสมอง โอ้ เก้าสิบเก้าบาท แต่สิ่ง นี่นามิชอบ สลาม ยี่สิบเก้าบาท อ่ามันเรียกอะไรนะสกุชชี่เหรอเขาเรียกสกุชชี่ อันนี้นะ Roblox Roblox ได้คันเดียว เล่นทั้งเล่นทั้งร้าน Pop It ก็มี นี่ Pop It นะนะ Pop It ปืนรถ เป็นเซต เก้าสิบเก้าบาท แบบเป็นเซตก็มี ไอ้ที่นานาเล่นเนี่ย
เออ เออ
ซอมบี้ที่มันเหมือนในเกมในโทรศัพท์อะนะ อ๋อ ของเล่นเยอะมาก อันนี้ของผู้หญิงเด็กผู้หญิง
นี่ คืออะไรอ่ะ
มันคืออันนี้ไงอะไรนะ ซูเปอร์วิง
เดวิง
นี่ทุกคนซูเปอร์วิงก็มี ซูเปอร์วิง
โอ้โห
เซตนี้อะไรโทมัส โอ้มีแต่คนดัง
รถไฟ
เออ มีแต่คนดังใน YouTube ทั้งนั้นเลยอ่ะ โทมัสก็มี
เด็กๆมา
ซูเปอร์วิงก็มี
เด็กๆมาไหม
เดินไปไปเดินประกาศ อันนี้ อันนี้เล่นเกมที่แบบ เล่นกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง แครอทเด้ง
ไม่ออกเอง
อ๋อ
ทุกคันมีไฟหมด
ตำรวจ
อ๋อ
ทุกคันมีเสียงมีไฟหมด
นี่นะนะมีไฟด้วยอ่ะ
เอาเปล่า
ขับ
เอานี่เปล่า
ว้า
เอานี่เปล่า
วอะไรอ่ะ
เอาไป
เออพี่ธงจะซื้อให้
สงกรานต์เนี่ย
มันคือเล่นอะไรอ่ะ
อะไรเปล่า
มันเด้งเหรอ
ไม่ใช่
มันเด้งแหละ
หนึ่งสองสาม
อ๋อ เปิดน้ำใส่
เปิดน้ำใส่แล้วมันก็
จรวดมันก็จะพุ่งขึ้น
ไม่ใช่พุ่งแปลว่ามัน
ปล่อยน้ำ
ปล่อยน้ำออกเหมือนสปริงเกอร์นั่นแหละ
อ๋อ
เหมือนสปริงเกอร์
ได้ คันแรกแล้วคันเดียวด้วยจริงๆ ไปไป ให้มันดูดกัน
ห้ามให้มันดูดกัน
อ๋อ
วางยังไงก็ได้ห้ามให้มันดูด
ก็วางไม่วางใกล้ไง
ยังไงก็ต้องวางมันต้องให้เต็มแผ่นยังไงต้องวางให้หมดให้มือต้องวางให้หมดมือ
คือรถแปลงร่าง นั่น เนี่ย Transformer ชอบคันนี้มากกว่านะ รถขนดิน
เฮ้ย
แตง ถึงบ้านแล้ว นี่เรามาดูกันนะว่า
นี่หนูไม่รู้จัก
โน้นานะจะได้อะไรมานะไปตั้งไกล
โอ้ยสกอตเทปอยู่
นะ
รถ
แตงแรงคันนี้เลย
บ้าน อันนี้มีเสียงด้วย
เล่นตั้งแต่อยู่ในร้านอะจับคันแรกแล้วก็เล่นแล้วก็ แล้วก็เอาเลย
กดเสียง มีเสียง
รถ รถขนดินนะช่วงนี้บอกรถขยะ
อุ้ยของมีเสียงด้วยนะนะกดนะนะกด
อืม แล้วก็ได้เฮลิคอปเตอร์นะนะ นี่ คอปเตอร์คอปเตอร์ของตำรวจด้วย เอ้ยมันมีเสียงด้วยอ่ะ
แล้วก็อันนี้
อืม
มันปิด
รถ รถคันนี้บันเทิงนะคะรถบันเทิง บันเทิงยิ่งกว่ารถทัวร์อีก เออเปลี่ยนเสียงได้ คันนี้ดิพี่โยเซ พี่จะเปิดคันนี้หน่อย
อันนี้ก็เอ้ยอันนี้ก็มี
คันนี้ก็มี เออ
นี่ไง
ซื้อมาก็ทิ้งหาย
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ได้ เอ้ย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันขึ้นฟ้าก่อน
ได้ได้
เฮ้ยใจเย็น
อุ้ย คอปเตอร์กับ
ปีปี
รถ รถขนดินและ สิ่งที่ใหญ่ที่สุดได้มาสามอย่าง
ปืน sniper
ปื น flashgun wall อะไรเนี่ย angle
แกะตรงนี้
ยิงบึ้ น
แกะไหมนะนะ
แกะเลยแต่ว่าลืมซื้อถ่านมาถ้าใส่ถ่านมันจะยิงรัวๆปุ๊บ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 อย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่ามันก็เป็นแค่ภาพใช่ไหม
นี่ นะชเนมาแล้วนะชเนมาแล้ว
เปิด
ฮะ
โอ้ โอ้ย
ครับ
อ๋อ มันเป็นชิ้นส่วนให้เราประกอบ ว้าย
โอ้ดีๆ
เยอะมาก
ให้นะชเนมทำให้นะชเนมทำ
ลืมซื้อนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เด็กๆใจเย็นนะ เด็กๆใจเย็นนะ
เขาไม่มีฐาน
นี่ปืนทหารแล้วก็รถตำรวจ
โอ้ยมีที่ตั้งด้วย ตั้งกล้องไหม
แล้วก็รถขนทรายนะนะชุดนี้ไม่ใช่รถขยะ
อ๋อเหรอ มันมันเหมือน
อ๋ออันนี้เอาแบบที่มีคนเหรอไม่ใช่
ใช่ เอาแบบที่มีคน อันนี้สามารถคล้องได้ด้วยนะ
อ่ะพี่มิตั้งไว้ก่อนลูก
ตั้งไว้ก่อนปืนใหญ่นะ
ไม่มีถ่านนะพี่โยไปไปแฮปถ่านจากไหนมาเดีย เออประกอบ
มีที่คล้องด้วยนะ sniper
อ่า sniper ซุ่มยิงเหรอ
มือปืน sniper
เอาไว้ซุ่มยิงใช่ไหม
ใช่
มันคือมือปืน sniper
แล้วก็เป็นที่คล้อง
ปืนปืนทำสงคราม
ปิดไฟด้วยนะเปิดเฮลิคอปเตอร์
ด้วย ปิดไฟ
นี่
ในทั้งสองทางพร้อมเลยเฮลิคอปเตอร์ก็มี
อืมนะนะถูกใจมาก
ใช่เลยเฮลิคอปเตอร์บ้า
นะบอกว่าชอบ
อืม
โอ้ยแสดงว่ามันยิงอันนี้ก็ขยับได้ด้วยขยับได้ขยับได้อันนี้ขยับได้
ประกอบเราเอามาประกอบเลย ขยับได้แต่ว่า น้าน้าเชลากับน้าเชลมลืม ซื้อถ่านมา
เออ
E N
เขาก็ถ่าเขาก็ขายอยู่ข้างหน้า
ใครซื้อเนี่ยพี่เนม
อืมคนเปย์เนี่ยคนเปย์
นี่
วนเองนะหลานไม่ได้หลานไม่ได้สนใจนะ
เจมาก เลอ
วนเอง
อันนี้อะไปไหนอ่ะ
อ้าว อยู่ในนี้แหละ
อยู่ข้างในเปล่า
อยู่ในกล่องเปล่า
นี่นี่มีมีที่ห้อยด้วย
เท่าไหร่อ่ะทั้งหมด
ลงเลยลงมา หล่นเปล่า
สามอย่างเกือบห้าร้อยอ่ะ
สี่ร้อยกว่า
ไหนธงมาซื้อให้คันหนึ่ง ธงซื้อคอปเตอร์ให้เลยนะเอาคันหนึ่งเก้าสิบเก้าบาท
เฮ้ย ไม่มี
เอ้า
นี่
เกิดมันถ่านหรือเปล่า
ที่ฝาถ่าน
ใช่ค่ะเดี๋ยวว่าฝาไปไหน
ฝาถ่านหาย
เออฝาถ่าน
เมื่อกี้เด็กๆเอาออกมา
ไม่ใช่ฝาถ่าน
เอออันนี้เป็นที่
นี่ รถคันนี้คือซิ่งมากนะ แล้วก็ ไหนพี่ตะเก่งดูสิ เออ
อะไรอ่ะ
นี่มีที่เปิดปิด ก็มีเสียง
เนี่ยเอาถ่านเอาถ่านพวกนี้มาใส่หน่อย
มันเป็นฐานเล็กเปล่า
ไม่รู้
ฐานเล็ก
ถ้าเป็นพวกนี้ก็ต้องเป็นฐานเล็กแล้วแหละ
แล้วก็ปืน ปืนทหาร sniper แต่ว่า
แต่มันยังไม่ได้ใส่ฝา
ไม่ได้ใส่ทหาร
แต่ฝาหายไปไหนไม่รู้
นี่แหละทั้งหมดสาม
ทั้งหมดสามอย่าง
ที่ไปได้สามอย่าง อันนี้ก็เป็นรถขนดินที่ซิ่งมากพี่เก่ง
และนี่คือเฮลิคอปเตอร์
คือเสียงดัง
เดี๋ยว
ปั่นจักรยาน
พี่
โอเค ได้มาสามอย่างแล้วนะ นะนะ
นะ
เอามาลงมาเล่น ดินจริงๆ
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ปิด
เล่นซื้อมาแล้วเล่นเลยใช่ไหม
ใช่
นะนะเออสวัสดีครับแล้ว
สวัสดีค่ะโถเอ้ย
สวัสดีครับ
ค่ะ
ตากล้องสวัสดีครับ
เออครับ จะปิดคลิปนี้เท่านี้นะนะนะได้ของเล่นสามอย่างก็คือคอปเตอร์
และ
รถขนดินที่ซิ่งมาก
รถ รถดิน แล้วก็ปืน sniper
แล้วก็ ปืน sniper อยู่ตรงนั้น ไม่มี
ไม่มีทาง
ไม่มีฐานก็เลยไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะ
มีทวนก่อน
สวัสดีครับ ครับ บ๊ายบาย จุ๊บ
เหมือนคุณง่วงนอนนะ
เหมือนง่วงนอน นี่ เมื่อกี้ปืนไม่ได้ใส่ถ่าน นี่ใส่ถ่านแล้ว พี่เหลียวเอาถ่านมาให้ อันนี้ไม่เป็นยังไง
ไปนะยิงนะยิง
ยิง
ไอ้ยิงมันนะ
ยิงตรงไหน
ยิงแม่
โอ้หมอบเลยเหรอ
ยิงอ่ะ
รัวมาก
เอ้ย
นั่น โอ้ นะนะแต่มันสะพายได้นะนะ อ่า ลอยได้ด้วย สุดยอด ปืนนัชเนม นี่ยิงตายเทียบตาย